ผมเป็นแฟนวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะผมเป็นแฟนเพลงนูโวเป็นแฟนเพลงพี่ก้องมาตั้งแต่ผม จำได้สุดๆไปเลยนี่ผมอยู่ป .5 หรือป .6
ปอเลยเหรอ
ปเลยครับผมแล้วผมมีเทปด้วยครับพี่6คนใส่เสื้อขาวยืนเป็น จำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับนูโวครับ ผมจำได้ทุกอย่างครับผมจริงๆพวกเรานี่เป็น ไม่ใช่ผมคนเดียวจริงพวกเราบอดี้สแลมมี
ครับ
คือตั้งแต่หัดเล่นดนตรีนี้ก็หัดแบบเพลงนูโว
ครับ
ก็เล่นกันแกะไปตั้งแต่ท่อนแรก intro ท่อนไปถึง hook ที่2แล้วเข้าพอโซโล่เท่านั้นพวกเราข้ามไป hook สุดท้ายเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดล่มครับผมแกะไม่ คือเพลงนูโวเป็นเพลงที่ถ้าใครเป็นแฟนจะรู้ว่ากีตาร์ท่อนโซโล่นี่จะพี่โจพี่ก้องนี่เขาเล่นไว้แบบ เยอะมาก
ครับวุ่นวายพอสม
วุ่นวายครับวุ่นวาย ครับเป็นคำชมนะวุ่นวายคือคำชมครับ
ไม่หมายถึงว่ามันการเล่นมันจะยุ่งยากยุ่งยากพอสมควร
ยุ่งยากครับ
ครับ
พี่ก้องว่า ผมเนี่ยเป็นแฟนตัวจริงตื่นเต้นแล้ว
ครับ
จริงๆมีพี่ผมในวงอีก2คนที่
ครับ
เขาบอกว่าวันเนี้ยเดี๋ยวพี่ก้องมาซ้อมวันนี้นี่จะเป็นวันที่เขา ตั้งแต่มีเกสมาตั้งแต่มีแขกรับเชิญมาซ้อมนี่เนี่ยเขาตื่นเต้นกับวันนี้ที่สุดแล้ว
โอ้
เขาคือพี่ยอดครับ
อย่างนั้นเลยเหรอครับยอด
แล้วรู้สึกว่าพี่ยอดนี่จะ ฮะ เซ็นฮะขอลายเซ็น
เอาตอนนี้เลยเหรอ
เซ็นกีตาร์บนนี้เลยพี่ยอด หรือข้างล่าง
เป็นตัวนี้เลยครับ โอ้โห โอ้นี่ผมรู้สึกเป็นเกียรติมาก
ผมไม่คิดว่าพี่ยอดจะขนาดนี้เลยเหรอ เบอร์นี้เลยพี่
โอ้โห
คือเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นจริงๆตอนซ้อมกับวงนู้นวงนี้เขา พี่ อีกสักคนได้ไหมครับพี่ก้อง
ได้เลยครับ โอ้รู้สึกเป็นเกียรติมากรู้สึกเป็นเกียรติมากผมขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากขอบคุณ Body Slam ที่ให้กำลังใจผมเป็นอย่างดี ผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับได้มาเล่นกับ Body Slam วันที่ทาง The Gentleman Concert มาชวนผมว่าเราจะมีคอนเสิร์ตแบบนี้นะครับไม่มีวงนั้นวงนี้ก็อย่างที่เราได้เห็น เขาก็บอกว่า